คลิปนี้มาเบิ่งการใส่ถ่วงหน้านะครับของ B สองสี่สี่ศูนย์ นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านการนะครับ บ้านการตำบลหนองสังอำเภอแก่งคอนะครับ มาส่งมอบรถนะครับ แล้วก็พา
มีสองคันแหละ
อ่า
มีสอง
ผู้จัดการเรามา เอาเอกสารนะครับ แล้วก็เอาถ่วงหน้ามาให้ลูกค้าพร้อมนะครับ ถ่วงหน้าสามก้อนนะครับก้อนละยี่สิบกิโลนะครับพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวใส่ให้ลูกค้าก่อนครับ
เดี๋ยวนี้จะว่า
เดี๋ยวสิย้ายรถเข้าห่มจักหน่อยครับ เดี๋ยวยับยับซาเล้งให้ผมจักหน่อยได้ไหมครับรถผมจะเอาหน้าเสียบเข้าซะนะ ฮ้อนแดดไหม
เจ้า อาศัยข่อยได้มานั่นเนาะ
รถใหม่นะครับทุกคนครับ คือสตาร์ทบ่ติดไปเถอะ ถ้าเกียร์บ่ว่างสตาร์ทบ่ติดนะครับนี่ต้องให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ
บาทตั้งหกสี่
นี่ครับถ่วงหน้าสามก้อนนะครับก้อนละยี่สิบกิโลครับ
ไอ้เต้าเห็นเต้าหกสี่ตั้งหกสี่เลขอยู่อันนั้นน่ะ
เดี๋ยวสิยก
เล่น
มาใส่ตรงนี้ นะครับ
เล่น
แล้วก็น็อตยึดไว้
บ่ได้ซื้อน้ำละมุดน่ะนะ อีแก่งเขาซื้อในเว็บบ่ได้ตั้ง
พี่เต้า
ห้าพัน
โอเคครับหนักเติบครับ
ยามมัน สร้างเพิ่นมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเพิ่นจะน้ำมันเครื่องมาพร้อมนะสินค้าเพิ่นมาเพิ่นได้ถ่ายรูปบ่
นี่ครับยกใส่แล้วก็สิอยู่ประมาณนี้ครับ
หาย
ถ่ายเนาะ ถ่ายผมยังบ่ได้ถ่ายอยู่
เลี้ยงกันไว้เลยสามก้อนนะครับ
ไทย ไป ไปบินไปมาลอกกับไทยไป
ใบมัน เราบ่ต้องเนี่ยเนาะ
นี่ครับเลี้ยงกันประมาณนี้ครับ
เปลี่ยนสีใจ
เกี่ยวเขาใส่ตัดอ้อย
ว้า
แล้วก็เอาน็อตไปยึดข้างใต้นะครับ
อันนั้นคือเนี่ย
มันเฮ็ดมาใหม่เลยว่าคือมันล็อกเข้า
เติมมองงานบางทีเนี่ยก็เป็นรุ่นใหม่ว่า
นี่ครับ น็อตจะยึดอยู่ข้างหลังครับ
โอ้ยเยอะอย่างว่า บอกไม่แล้วย้ำอะไร
เปลี่ยนหน้ากาก
เรื่องอาการเติมนั่นเติมนี่เติมแห้งมากถึงไปถึง
ใส่เสียบเข้าไปเลยนะครับ อ่ะยึดน็อตเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวรู้เขาไปเอาไป
ที่เกต ที่เกตเจ้าต้องสีดบัตรระยะเข็มสุดท้ายจำไว้
มันไม่ได้บอกมันไม่ได้ถาม
อย่าลืม แม่น มันสิได้เบิ่งใบก่อน
อยู่ในเนี้ยผมฝากตั้งใหม่แล้วเด้อผมไม่ได้เขียน ตั้งไง
ห้าร้อยสี่สิบกับ
หาอะไรดี
เก้าร้อยแปดสิบครับ ถ้าบ่ว่างสตาร์ทบ่ติดนะครับ
แม่น
อืม
เอาให้ตั้งคุณได้รับเลยไหม
อืม ตอนนี้น้ำตัวเนาะ
เดี๋ยวนะ แนะนำ
พวกผมสิออกมาเช็คเดือนแรก รถสิได้เปลี่ยนถ่ายอยู่ที่ประมาณห้าสิบชั่วโมงนะครับ
หาที่เป็นแรง
ครับ
ตัวนี้ก็ล็อกล้อ
ล็อกกันฟรี นี่หมองใดสงสัยอีกบ่
ครับ บ่ พอเข้าใจดอกว่ามันใช้กลับอยู่
ครับ
ไม่ยากหรอกคุณเคยเห็น
แล้วถึงแต่ทับ
นี่เช็คน้ำมัน
อืม
เป็นน้ำมันเกียร์นะครับ
มันตาย
เบอร์ร้อยสี่สิบมันจะมีบอกไว้อยู่นะ
เก้าสิบ อะไร อะไรสี่สิบ
ครับ
มันเอื้อดสุด
<laughs>
เพราะว่ารถดำมันใส่
ฟังทั้งโซ่คือกัน
มันเกียร์
เห็นไหม
ครับ
ยาหามันใจ ไรสี่สิบ มันมีว่าเอื้อด
เดี๋ยวนี้นะที่พักเนี่ย บ้านเราเนี่ยเราเราไปเป็นคนดีเรา
ให้มันตรงกัน
บ้านเราก็เป็นใต้ตั้งเรา
ให้มันตรงร่องกันนะครับ
มีสิบไรของเราเป็นใต้ ปลูกแล้วก็ไถบูบูบู
กากบาทใส่มันบิด
ซับกัน
ให้มันตรง
ปลูกมันสามสี่เดือนเนาะอยู่โลน
ให้มันตรงเด่น
แล้วมันก็ปลูกไว้แล้วก็ปลูกมันปลูกไว้อย่างไรมันใต้ก็เลยว่าจะปลูกปลูกมัน
เห็นไหม เออ
ตามหลักมาตรฐานเขานะ
บีบบีบ
กดปุ่มครับ
บีบบีบบีบหมุนหา บีบหาล็อกมัน
เฮ็ดบ่งลงรถไหมเหรอ
เอาตัวบีบ
ไปนอนได้ตังค์ไปนอนที่เป็นหัวที่นอนไปเลยเสียงนั่นแหละเป็น
ลงรถ
เป็นหลับไปนอนเนี่ยเป็นเขาเป็นเก็บเงินแต่นี่
บีบเพื่อกัน
มันกำลังแย่แย่มันกำลัง
แม่ของไว้ดุเนาะ
ร้านผู้เฒ่าเขาอย่างนั้น
กึบ